ห้องรกมาก
You
<laughs> มีใครเป็นแบบนี้ บ้าง
thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick.
ไปภูเก็ตกัน
You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me.
ตอนนี้เราก็ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ สู้
ไม่
ๆเราเดินเลยปะ
ไม่ไปหาแอร์เอเชียมา หรือมัน
หากระเป๋าไม่เจอ
อ๋อนั่นไงแอร์เอเชียเอ้ยหรือมันคือของโอ้ยอีสัตว์
นี่ หรือจะเดินมาถามตรงนี้ก่อน
ไม่มีทาง
ไปถามก่อนปะนะ
ไม่มีทาง
ถามแล้วก็ออกมาถ้าแพงก็ออกมา
กู600ไปดิกูให้ rate ต่ำสุด600
โอเค
โอเคปะ
ไปถามก่อน
คนขับกับคนดิวรถก็คือคนเดียวกันใช่ไหม
ไม่จริงๆถ้าใครมาก็ควรแบบจองไว้เลย
ไม่นะจริงๆเอาจริงๆป่ะถ้าแบบเราไปโบกตามอันเนี้ยที่เขาขึ้นตามมิเตอร์มันจะเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้มันห่างจากตัวเมืองประมาณ40 นาทีใช่ป่ะ
ใช่
แล้ว
แล้วก็แก๊ปอะไม่มีด้วย
เออถ้าแก๊ปอย่างน้อยแบบเมื่อกี้เราลองกดดูมันก็ 663
600 กว่าบาท
เออ600กว่าบาทประมาณนี้ซึ่งแบบเมื่อกี้เราก็ไปดีลกับเขามาเขาก็เออทำท่าเหมือนจะไม่เอาเขาก็เลยลดให้
เออจาก700 เหลือ600ก็คือถ้าเกิดว่าใครมาแล้วก็ถ้าเขาคิด700ก็ต่อเขาเหลือ600แล้วกันเนาะ
100 เออก็เลยเอา ทำท่าแบบว่าไม่เอาไม่เอา
ต้องทำท่าแบบไม่เอาไม่เอา
เออ เพราะว่าเหตุผลที่ไม่ขับจริงๆขับรถเองก็โอ้โหนั่งเอาเหอะขับรถเองก็
ขับรถเองต่อวันอะเช่า 1,100 บาท
พัน 1,100 ต่อวัน พอดีอ่ะ4 วัน
ไม่แล้วคือมันกูนึกว่ามันเป็นแท็กซี่นะเว้ย
แต่เราไม่คุ้มนะเพราะว่า เราไม่ค่อยคุ้ม
เมื่อกี้เขาบอกว่าแท็กซี่
<laughs> ไม่มีทางหรอกรถเหมา
มันไม่ใช่แท็กซี่นะคะมันเป็นแบบ
น่าจะเป็นเหมือนแก๊ป
รถที่เขาขับไปส่งให้
อยากแวะ
ร้อนมากอะ
แต่ว่าแต่โรงแรม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะแบบเช่าเอาใช่ไหมคะ
ใช่ส่วนมากจะเช่ารถเยอะ เช่ารถ
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน นี่
ทุกคนเราอยากบอกว่าก่อนมาภูเก็ตสิ่งที่ต้องทำคือหัดขับรถ
ไม่แล้วก็คือจากที่เมื่อกี้ที่บอกว่าค่ารถใช่ไหมจาก airport มาในโรงแรมอ่ะ จริงๆแล้วว่าที่ airport อะมันมีรถอยู่แล้วแล้วมันคิดเท่าไหร่คนละ100ใช่ป่ะ
ร้อยแต่ว่ามันเป็นแอร์บัสไง
เป็น Airbus
อืม
ก็คือถ้าใครจะมาก็ลองดูว่า
ก็ ชิวๆก็คือชั่วโม
มันจะลงที่ไหนบ้าง
ง20จาก40 นาทีแต่จริงๆมันก็มีค่าเท่ากันเพราะเมื่อกี้คือรถมันก็ติดติดมาตลอดช่วงเลยเนาะ
อืมใช่ ก็เป็นประมาณนั้นนะ ที่พักที่อุ้มมาพักนะคะที่ Sea Base Hotel ภูเก็ตนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 4,800 กว่าบาทนะคะ 3 วัน 2 คืนพร้อมทริปดำน้ำด้วยนะคะ ช่วงนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูใน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ได้นะคะ แล้วห้องก็โอเคนะทุกคน คือมันก็สะอาดแล้วก็สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ห้องให้ดูนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดกาตะบีชแล้วนะคะ ก็คือมาไกลมากแล้วก็ไกลจากที่พักมาก แล้วก็ที่เนี่ยเหมือนแบบรถอะไม่ค่อยมีด้วย ก็คืออุ้มแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครมานะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ขับรถมาจะดีกว่า เพราะว่าหารถยากมาก แล้วก็แพงมากๆ คือเหมือนเที่ยวนึงก็แบบ400-500แล้วอะ นั่นแหละแท็กซี่ก็ไม่มี โอเค ตอนนี้เราก็
อยู่ที่สตรีทฟู้ดของกะตะ นะคะ
ใช่ริมหาด ตอนนี้เรากำลังมาหาอะไรกินนะคะ มันก็จะเป็นแบบร้านอย่างเงี้ยเล็ก
คือเราสองคนมาแบบโง่ๆอ่ะแบบว่าตายเอาดับหน้าอย่างเงี้ย
ๆเออ จริง ไม่รู้เรื่องอะไร
อยากร้านไหนก็จิ้มเลยจ้าจิ้มเลยจ้า
โซโล่ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน เฮ้ย มึงแต่วิวตรงนี้สวยว่ะ
มันจะนั่งยังไงล่ะเพื่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่เรามาตอนแรกอะ
อ๋อ ผัดละมึงอ่ะข้าวผัดมึงอ่ะ
เออกูอยากกินข้าวผัดข้าวผัดปู
เออข้าวผัดไป
เพื่อคอนเทนต์นะคะ เจเดือนจัดการ
มันบ่ได้เลยเด้อมันบ่ได้เลยเด้อ
อันนี้ก็คือจะเป็นแม่ของกลุ่ม จัดแจงให้ลูกๆ
มันสิงโตไหม คืออะไร ที่มันบอกว่าเอาแกงๆอ่ะ สี่บาท ที่เหลือเต็ม
คนก็คือรถอะเขานัดเท่าไหร่นะ 5:50ใช่ปะแต่ตอนเนี้ย 5:51 Oh my god
โอ้ย so cute มีอันนี้โอเคียไข่ปลาแล้วก็มีอันนี้ไข่ต้ม
ไข่ต้มเหรอ
แล้วก็มีครัวซอง
อะไรอ่ะ
แล้วก็แซนด์วิชสด
ไหนดูดิ เซเว่น
แค่นี้ นี่
อุ้ยน่ากินอ่ะ
มีแซนด์วิช2อันนะคะแล้วก็ครัวซอง
อุ้ยเขาให้สองอันเลย
ใช่แล้วก็มีส้ม1ลูกแล้วก็มีอันนี้ น้ำส้ม
น้ำส้ม
ใช่
แล้วก็น้ำปลาขวดหนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ใส่เรือไปกินบนเกาะ
<laughs> โอเคครับ
เพราะว่าเมื่อกี้แอบถามพี่คนขับมาแล้วเขาบอกว่า ก็คือที่จุดบริการขึ้นเรือก็จะมีอาหารเช้าให้กินอีกก่อนขึ้นเรือแล้วก็บนเรือก็มีให้อีกก็คือจุกๆไปเลยคุ้มแบบรวม ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
เออคือค่าใช้จ่ายทุกอย่างรวมกับค่าห้องพักแล้วนะคะก็นั่นแหละตามนั้นที่บอกไปตอนต้นคลิป ไปเจอกันที่ท่าเรือครับ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไหนเอ้ย ค่ะเราก็มาถึงจุดที่แบบท่าเรือแล้วนะคะอันนี้เขาก็มีแบบอาหารเช้าให้เดี๋ยวอุ้มจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะให้เรามาเช็คอินนะคะตรงแบบจุดขึ้นท่าเรือก่อนเนาะ ก่อนที่จะไป
ชื่อนะคะ ตรงป้าย Good Morning ด้านซ้ายมือนี้ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
สองท่านนะคะ
จ้า
เดี๋ยวขอทราบชื่อนามสกุลอายุจังหวัดที่อยู่อาศัยทั้งสองท่านเลย ส่วนเบอร์โทรศัพท์หนึ่งท่านนะคะตัวนี้จะเป็นใบประกันอุบัติเหตุนะคะ
ใช่อันนี้มาถ้าเราเช็คอินเสร็จ
ไปเลย
มันคืออะไรวะ
สายข้อมูล
อ๋อว่าแบบเรามาจับทริปกับเขาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่คือเขาน่าจะแบ่งเป็นสีสีไม่รู้ว่าของมันเหมือนกัน
เออใช่เขาจะเรียกเราว่าทีมสีเขียว
เดี๋ยว ไปดูกัน
ไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ฟัง
กำลัง
ไอ้นั่นอะ
ไกด์เดือน
ฟังอะไรนะ
<laughs> ไกด์ค่ะไกด์
เมื่อกี้ ไกด์เขาจะบอกเราก่อนว่าข้อมูลตางๆในการที่เราไปในแต่ละเกาะหรือว่าไปที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็
เขาก็ให้ข้อมู่ล
นั่นแหละเสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นเรือกันที่ท่าเรือของเลิฟอันดามันนะคะจากตรงนี้ไปถึงจุด
ของเรืออันดามัน
หมู่บ้านมอร์แกนอะ
ทุกคนแล้วคือวันเนี้ยมันเป็นทริปที่เราจะต้องมา หมู่เกาะสุรินทร์แล้วเราไฮไลท์ก็คือหมู่บ้านมอร์แกน
อย่างที่ทุกคนรู้กัน
แล้วทริปนี้เราก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าที่เราไม่ได้ไปหมู่บ้านมอร์แกนอะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าโควิดมันมีคนติดเขาก็เลยแบบไม่ให้
เพราะว่าโควิดนะคะ
คืนแต่5 โมงมันจะเข้าอีกคูปองหนึ่ง
ไม่ได้คืนนะ
เออว่ะมันก็จะเข้าพอดีเลยเออขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เออมันก็จะเข้าสองพอดีเลย
ใช่ ค่ะ
ถ่ายรูปเป็นประกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไปขึ้นเรือแล้วนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ
แก้มองเรือได้ดีเลย เกาะสุรินทร์นะคะ ได้รวบรวมมอร์แกนไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งเหลือประมาณ ไม่กี่ร้อยนะคะไม่กี่ร้อยหลังคาเรือนนะคะตรงนี้เนาะมอร์แกนที่นี่นะคะจะมีสองสัญชาติด้วยกันนะคะสัญชาติแรกก็คือสัญชาติไทยนะคะอีกสัญชาติหนึ่งก็คือพม่านะคะเนื่องจากว่าเขตตรงนี้นะนะคะติดต่อกับพม่าเลยสุรินทร์ไปแล้วก็คือติดต่อกับพม่าเลยนะคะของน้องเขาจะมีสองสัญชาติด้วยกันนะเขาสามารถพูดได้สามภาษาเลยนะพี่หาภาษาไทยภาษามอร์แกนแล้วก็ภาษาพม่านะแค่พูดอย่างเดียวนะพี่หาอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะคะมอร์แกนที่นี่มีนามสกุลเดียวนามสกุลเหมือนกันเลยนะพี่คะนามสกุลว่ากล้าทะเลนั่นเองครับเพราะ สมเด็จย่านะคะมอบให้เขานั่นเองครับเพราะว่าเขาสามารถดำน้ำลึกได้ถึง 10 เมตรเลยโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ สมเด็จย่าจึงมอบนามสกุลนี้ให้เขานะคะ บนบ้านมอร์แกนตรงนี้นะคะจะมีโรงเรียนอยู่นะคะมีโรงเรียนอยู่แล้วก็มีอนามัยชุมชนด้วยนะคะจะมีหมออาสามานะแล้วก็มี คุณครูอาสามาอยู่ที่นี่ด้วยนะ
Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me. Oh, I'm killing it. Whoa, swing it side to side and I'm killing.
A piece of meat. You're trying out and showing off. So flashy, don't do jack for me.